ยุยยุย
ปิ้นก่อนลูกปิ้นก่อน ไม่ใช่ ปิ้นเอาตะเข็บมันออกก่อนเนี่ย ปิ้นอย่างเงี้ย เนี่ยเอาตะเข็บออกเนี่ย อ่า
ร้อยเข็ม
ตะเข็บไม่ใช่เข็ม
เข็ม ไม่ขุดไหม
ไม่ถูกครับหมุนก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ๊ยเจ็บอะไรทำเบาๆนึงจะเจ็บไม่อย่างหรอก เร็วๆเขาเห็นพุง อาบู อาบูปูปูใส่เสื้อ
เฮีย
ครับ
ไม่หายนี้เหรอ
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ทับไข่
นั่นแหละเก่งมาก <laughs> เสื้อมันตัว เสื้อมันตัวใหญ่ไหม
เดียวไม่
กินนมได้ <laughs> เสื้อมันตัวใหญ่ไม่ทันคน
ไม่ ไม่ไม่ยินลม
กินนมได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ มันอ้วนแล้วเหรอลูก <laughs> มันอ้วนแล้ว มันอ้วนแล้ว ดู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 มันอ้วนแล้ว ติดกระดุมได้เองก็เก่งนะลูกแม่อะ
ไอ้แม่งวะเนี่ย
อืม ดุมแม่มีแม่ติดแล้วดุมแม่ เดี๋ยวค่อยมาติดให้แม่ติดของตัวเองก่อน
แม่
เออเก่งมาก
แม่
นี่อันนึง
อืม
เก่งที่สุดเลย ลูกศิษย์คุณครูฟ้ากับคุณครูแสงดาวเนี่ย แต่งตัวเอง นั่นแหละลูกจับดีๆ
กดไม่ให้พาแล้ววันนี้อ่ะ
ครับ เดี๋ยวส่งไปให้ครูฟ้าเลย
นี่ได้ถึงเรียแล้ว ได้ถึงเรียแล้ว
ใกล้ถึงข้างล่างแล้ว นั่นแหละ
เอาไปไหนหน่อยครับ
ทำอย่างนั้นแหละลูก ทำอย่างนั้นขึ้นแหละ อ่ะ ใส่ เดี๋ยวแม่ส่งไปให้คุณครูฟ้านะ โอ้โห ลูกศิษย์คุณครูฟ้านี่รวนอยู่ตรงนี้เนี่ย ลูกศิษย์คุณครูฟ้า โอ้ ออกมาแล้วน่ะ ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่
เก่ง อี ลูกศิษย์คุณครูฟ้า
ห้าห้าคุยไม่
เก่งจังเลย พ่อได้ดูเลย
ผมไม่ให้พาเลยแล้วทน
ครับ ส่งมาให้ครูฟ้าเลยเหรอครับทุกคน
ไม่ไม่เห็นละ
มองเห็นไหมลูก
หนูอยากเดินไหนใหญ่เอ๊ะ แม่ไม่ให้ทน แม่บอกอยู่ไม่ให้ทน
<laughs> ทุกคนให้แม่ใส่ให้กันทุกคน นอกนั้นใส่เองนะครับทุกคน มีการหมุน <laughs>
เร็วไหม
กินอะไรครับ
นะ
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวปวดท้อง ไม่เอาลูก
ไม่
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวปวดท้องตอนเช้า เดี๋ยวไปฉลอง
แล้วมีเดียวพัก
เดี๋ยวไปฉลองกับเตอร์ไม่ได้เนอะ เตอร์นัดว่าไง พอแล้วนิดเดียวอะ เดี๋ยวมันปวดท้อง เดี๋ยวไปฉลองไม่ได้ ฉลองเรียนจบเหรอวันเนี้ย
งานเลยอ่ะ
เรียนจบหรือยังอะ ได้รับปริญญาตรียัง
เหลือ
เหลือกี่วัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ให้ทำไมหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เหลือสิบ โอ้ยยังไม่ได้รับปริญญาเหรอ
สิบหนึ่งร้อย
เหลือสิบหนึ่งร้อย
ใช่หนึ่งร้อยแล้วเอาเอาเอาร้อย
เหลือสิบหนึ่งร้อยอื
เสียว
ม
แอะแอะไอ้ยาไปได้ทันหน่อย หนึ่ง ให้ไปได้ทันหน่อย
นับเลขด้วยกันหน่อย
ห้า
หนึ่
หนึ
ง่
ง
สอง
สอง สามสี
สาม สี
่
่
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปดเก้าสิบ
เก้าสิบ